ซีสต์ในรังไข่นะส่วนใหญ่คนทั่วไปเข้าใจก็จะเข้าใจว่ามันรวมๆเลยเนาะว่าแบบเป็นทั้งซีสต์ที่เป็นถุงน้ำแล้วก็เป็นทั้งเนื้อแต่จริงๆแล้วมันจะแยกกันถ้าเกิดเป็นซีสต์ที่เป็นถุงน้ำเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เนาะมันจะเกิดจากการทำงานของรังไข่เรานั่นแหละแล้วก็อาจจะย่อยสลายไม่หมดในแต่ละรอบเดือนทำให้มีถุงน้ำเหลือไว้นะส่วนใหญ่พวกนี้ไม่อันตรายนะครับแต่ในขณะที่ถ้าสมมติเป็นเนื้องอกที่เป็นซีสต์ที่มีลักษณะเนื้อตันอันนี้อาจจะต้องตรวจเพิ่มในผู้หญิงปกติแล้วแต่ละรอบเดือนนะเราจะมีรังไข่เนาะแล้วก็เติบโตมาเป็นฟองไข่หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการตกไข่ การที่ตกไข่แล้วเนี่ยแล้วฟองไข่มันย่อยสลายไม่หมดอ่ะมันก็จะเกิดการที่เกิดเป็นซีสต์เล็กๆเนาะส่วนใหญ่จะไม่เกินสามเซนนะครับใสๆเลยเนาะพวกนี้โดยทั่วไปนะจะเจอหนึ่งในสี่นะโดยไม่มีอาการเลยแล้วก็จะหายไปเองมันอาจจะมีอาการนิดหน่อยเช่นปวดหน่วงเล็กๆกลางรอบเดือนหรือไม่ก็ปลายเดือนแค่นั้นเองครับแต่ละรอบเดือนอะไข่เนี่ยมันจะเลือกฟองนึงมาเนาะกระตุ้นทำให้ไข่มันแบบใหญ่ขึ้นทำให้ไข่ใหญ่ขึ้นแล้วก็ไข่ก็จะตกปุ๊บเราก็พร้อมที่จะแบบปฏิสนธิเนาะตั้งครรภ์ได้ทีนี้เศษของไข่ที่มันเปิดออกเนี่ยนะครับมันก็จะค่อยๆสลายแล้วก็ยุบลงไปใช่ไหมทีนี้ถ้ามันปิดแล้วมันสลายแล้วยุบไม่ดีมันก็กลายเป็นซีสต์เล็กๆแหละเพราะว่าฟองไข่มันก็จะโตตามฮอร์โมนรอบๆแต่ละคนน่ะเนาะมันก็จะมีฟองไข่ที่โตอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นการที่ซีสต์พวกนี้มันอยู่เนี่ยก็เป็นเรื่องปกติเนาะอันนี้เรียกว่าซีสต์รังไข่นะครับจริงๆพวกนี้มันก็ยุบได้ภายในสามเดือนอย่างที่ผมบอกเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลมากเกี่ยวกับซีสต์รังไข่แต่ถ้าสมมติซีสต์ก้อนนี้มันใหญ่ขึ้นเนาะมากกว่าห้าเซนแล้วก็อาจติดตามแล้วสามเดือนไม่ยุบอันนี้ค่อยมาคุยกันว่าจะทำยังไงต่อ ซีสต์ทุกชนิดไม่จำเป็นต้องผ่าขึ้นกับว่าชนิดนั้นสาเหตุจากอะไรโดยปกติแล้วกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะเป็นซีสต์เล็กๆของเราที่หายเองได้ภายในสามเดือนหมอก็จะนัดติดตามทุกประมาณหกถึงสิบสองสัปดาห์เนาะพอสามเดือนแล้วมันไม่หายหรือใหญ่ขึ้นนะถึงจะต้องทำอย่างอื่นเพิ่มถือว่าเป็นซีสต์ที่อาจจะต้องผ่าตัดโดยส่วนใหญ่ที่ต้องผ่าตัดก็ประมาณใหญ่กว่าห้าเซนนะครับปวดเยอะหรือไม่ก็มีลักษณะที่เหมือนมะเร็งเช่นมีลักษณะเป็นเนื้อผสมด้วย ปกติแล้วซีสต์แต่เราจะรู้แค่ว่าเราปวดท้องนะมักจะเป็นข้างใดข้างหนึ่งก็คือไม่ว่าซ้ายหรือขวาปวดขึ้นมาทันทีถ้าเป็นซีสต์ปกติอาการไม่มากที่เราไม่จำเป็นต้องผ่าตัดส่วนใหญ่จะปวดแล้วก็จะดีขึ้นพอทนได้กินยาได้แต่ในกรณีที่ปวดแล้วมีอาการปวดมากจนทนไม่ได้แล้วก็ท้องอืดเวียนศีรษะพวกนี้เป็นลักษณะของอาการที่ซีสต์ขนาดใหญ่แตกหรือว่ามีเลือดออกในช่องท้องพวกนี้จำเป็นจะต้องเข้ามาหาหมอด่วน ปกติแล้วซีสต์จะไม่ค่อยมีอาการมักจะปวดเล็กน้อยเท่านั้นแต่ว่าการที่เราควรจะต้องมาตรวจเนี่ยนะครับจริงๆผู้หญิงที่อายุมากกว่าสามสิบขึ้นไปเนี่ยเนาะแล้วมีอาการหน่วงหน่วงท้องหรือเรากังวลเนี่ยควรจะมาตรวจปีละครั้งไม่ว่าจะเป็นตรวจอัลตราซาวด์หรือเป็นตรวจภายใน อย่างที่บอกก็คือถ้าเป็นซีสที่มันเป็นแบบติดตามได้หมอมักจะติดตามอยู่แล้วเนาะในขนาดไม่ใหญ่เนาะ สองถึงสาม เซนเนี่ยจริงๆตาม หก สัปดาห์ สิบสอง สัปดาห์ส่วนใหญ่หายเองครับหรือไม่ก็กินยาคุมเพื่อลดการเป็นซ้ำแต่ถ้าสมมุติว่าซีสมันใหญ่กว่านั้นหมอจะแจ้งอยู่แล้วว่าเราต้องทำอะไรต่อสำหรับเรื่องซีสรังไข่ครับมักจะฟังแล้วดูน่ากลัวเนาะแต่จริงๆแล้วอ่ะกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สามในสี่ มันเป็นซีสที่เกิดจากปกติรอบไข่เราเองเล็กๆเนาะติดตามก็จะหายไปได้เองซีสที่จำเป็นต้องผ่าตัดรักษาหรือเป็นมะเร็งเนี่ยเป็นส่วนน้อยมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งเลยก็คืออยากจะให้แบบไม่ต้องกังวลมากเกินไปคำว่าซีสรังไข่มันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นเนาะอันที่สองก็คือการที่เราไปหาข้อมูลอินเทอร์เน็ต Google เนี่ยการที่เราปวดเล็กๆเนี่ยนะครับจริงๆเราเป็นมะเร็งได้ใช่ป่ะจากการ search อาจจะแบบแนะนำว่าถ้าเรามีข้อมูลมีอะไรอย่างเงี้ยก็ไปปรึกษาแพทย์ดีกว่าเพราะว่ามันทำให้เราเข้าใจผิดเยอะนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือถ้าเรากังวลหรือรู้สึกแปลกๆเราก็สามารถเข้ามาหาคุณหมอได้เลยเพื่อที่จะยืนยันว่าเราไม่มีอะไรจริงๆอันนี้ก็คือสิ่งที่จะทิ้งไว้ครับ